พี่กล้าใส่บ่บัดนี้มืออื่น บ่พี่ดึงขาเพิ่นบัดนี้พี่ไปให้มันมาตาย แต่ว่า ก็เจ้าเลยบ่ได้เห็นซ้ำ
นางเอกก้อยยังมาฝากทีมงานเนาะคะ
หลวงปู่ทวดได้จะมีแปลงคุณ
ปู่ทวดครับผมหลวงปู่ทวด ฝากมาให้ทีมงานเนาะ
แม่นค่ะ เอาไม่หลาท่าน้ำเนีย
เดี๋ยว ก็
อันนี้หลวงปู่ทวดวัดช้างใหญ่
มองกล้องหน่อยครับก้อย
ค่ะ
โอเคครับหนึ่งสองสาม
ช้างให้ตัวพี่บอก
หนึ่งสองสามครับ
อ่านว่าเห็น
โอเค
ค่ะเป็น
ครับ
ใครอยากจุดธูปก่อนขึ้นแสดง
ตัวแทนเพื่อน
ปักใส่ ธรณีก็ได้นะลูกนะเพราะว่าถางธูปเราวันนี้ไม่ได้เอามา จุดแล้วขอขมา
เอาบ่จ้า
ครูบาอาจารย์บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็จุดปักลงธรณีเด้อ
ฝากมาฝากทีมงานเนาะ
ไปแล้วแต่ว่าหนู อันนี้ของข้างของ อันนี้ให้แจกทีมงานก็ได้ค่ะ
ขอ ขอจาก
ฝากทีมงานครับผม
แล้วก็
แล้วก็เครื่องดื่มเนาะ
เครื่องดื่ม เพิ่นเอามาให้
เครื่องดื่มมาฝากทีมงานครับ
เครื่องดื่มมาจากไสน้องก้อย แฟนคลับน้องก้อย
แม่นจ้ะมันเป็นพระอาจารย์นี่ล่ะค่ะแม่นค่ะ
อ๋อพระอาจารย์อ๋อ
อาจารย์
เพิ่นมาเอาพระมาให้เพิ่นอยู่ใกล้ๆนี่ล่ะ
อ๋อ อ๋อ
คนอีสานเฮานี่ล่ะ
อ๋อ
ครับ
เพิ่นก็เลยเอามาให้
ขออนุโมทนาบุญนำเพิ่นสาธุ
สาธุค่ะอนุโมทนาบุญนำเพิ่นนะคะ
สาธุ
ค่ะ
สะพานบุญเนาะเป็นคนเอามาให้ต่อ
นางเอกก้อยเป็นสะพานบุญ
ให้ได้บุญหลายๆเด้อครับผม เฮงๆปังๆ
ค่ะ
คนฮักคนหอม สาธุ
เพิ่นเอาเพิ่นเอามาให้
ยอม
ก่อนหน้านี้ก็
อาจารย์ฝาก
บ่จ้ะเพิ่นเอามาให้
ก้อยแล้วครับทีมงานทุกคนครับ
ตัวนี้ มื้อนี้ได้หยังมาฝากแฟนๆเกาะ
อ๋อ พระอาจารย์จ้ะแต่เพิ่นชื่อหยังหนูก็ลืมแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าเพิ่นมาเอาพระมาฝากมาแบบเขาเอิ้นอิหยังเอาพระมาให้แบบ แจกจังซี่นะ แจกญาติโยมแม่นบ่ค่ะ
แม่นๆแจกทีมงาน
แจกญาติโยม ให้ทีมงานจ้ะแล้วก็ องค์ใหญ่ให้พ่อโจ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าขึ้นบ้านใหม่เพิ่นก็เลยเอาให้ แล้วก็ให้น้องอุ๋งอิ๋ง
อา
สององค์
องค์ใหญ่เป็นพระพุทธรูปเนาะ
แม่นค่ะ เป็นพระพุทธรูป
แล้วก็มีเครื่องดื่มมานำแม่นบ่
แม่นค่ะ มีเครื่องดื่มประมาณ400กว่าขวดนี่ล่ะ400 กว่าขวดจ้ะ
มา เอามาแจกทีมงาน
หนูคิดว่าน่าจะเกินทีมงานพร้อมเนาะแล้วก็
แม่น
เอาหยังมาอีกอ่ะ โอ้ แจกทีมงานทุก คนค่ะพระคือกัน
พระเป็นเหรียญเหรียญ
เป็นเหรียญแมนค่ะ ผู้ใดอยากได้ก็ไปหยิบเอาเลยบ่ได้มีเวลาแจกแล้วก็
แมน
มันนั่นนี่เนาะมันเวลาเร่งรีบอะนะแมนค่ะ
โอเค
เพิ่นเอามาให้บักหลายเลย
จ้า
แมนจ้า
แล้วเมื่อกี้เนี่ยขึ้นโชว์ เกิดอีหยังขึ้น
คือ เทื่อมันก็ถอดได้เนาะ หนูคือถอดขาหนูย่านบ่ทัน
เออ
แต่ว่านี่หนูอ่ะไปหลงดึงเสือก แล้วมันมัดตายแหมคนก็เลยบ่เห็นแต่ว่ากะ ดีใจอยู่เพิ่นก็ยังแบบตบมือให้อยู่นะ 2 วันแล้วดีใจมากๆเลย
เออ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ก็ไม่แต่ว่า
ถ้าพี่น้องอยากเห็นก็คือมื้ออื่นไปเบิ่งอีก
มือน้องเล่นอยุ่ใส่ก่อนฮะ
เป็นอีก พระประแดงจ้า
พรุ่งนี้เล่นอยู่พระประแดงอาเขตเนาะ
แต่ว่ามากมากสุดแอดมินเด้สุดผู้จัดการอามาเดียวเด้
เว้ย
มากหลายแต่ละมือนี่สุดแต่ละมือนี่แม่โอ้โห
คันว่าโชว์ขี้โพเนี่ยเป็นตัวปลอม
แม่นบ่ แม่นบ่ต้องโชว์ขี้โผ
ต้องโชว์ขี้โพ
แต่มันน่ารักเด้ค่ะ เห็นสรีระสุดทรงองค์เอวไง เพราะว่าเราหุ่นจำมั่มน่ากินนะ
โอเค ขอบคุณมากๆนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะ
ค่ะขอบคุณหลายๆจ้า
สวัสดีค่ะ